สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศ สองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู และก็ แอป พาย ที วี นะครับก็เริ่มถ่ายทอดสดพร้อมกันนะครับมีสองรอบด้วยกันนะครับวันนี้ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉายตะวันบุญลานนามวยไทยหรือช้างศึกหรือช้างเผือกบุญลานนามวยไทยนะครับดีกรีก็เป็นแชมเปี้ยนชมรมมวยสยามภาคเหนือรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตากแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยบุญลานนามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่กับอาจารย์บุญบุญลานนามวยไทยน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบสองกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ วันนี้ เจอกับทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากีฬากุดฉิมหรือพอหลักบุญหรือเพชรบุรพาศรีบุญเรืองรุ่งโรจน์นะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยพอหลักบุญที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่กับเสี่ยวุฒิพอหลักบุญให้การดูแลและสนับสนุนนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้าน ฉายตะวันบุญลานนามวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าขาดไปจุดหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้าลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงต่อยหมัดฟันศอกแรงขวาคอล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนรุ่งโรจน์เบนซ์พระรามสองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านฉายตะวันบุญลานนามวยไทยกันบ้างนะครับ สไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายบู๊ดุดันได้ลุ้นได้นับครับอาวุธหนักแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฉายตะวันบุญลานนามวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของฉายตะวันนะครับก็ไปชนะน็อกเหนือเทพ ป่าลานยิมในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จังหวัดลำพูนนะครับคว้าแชมป์แชมเปี้ยนมวยฉละมวยสยามสยามนะครับชมรมมวยสยามภาคเหนือครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน ฉายตะวันบุญลานนามวยไทยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายแล้วก็ความเป็นมวยดีกว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านหยกนาทีก๊วยบางคอแหลมหรือจ่าติ๊กอุบลหรือสอก้องเกียรตินะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์จ่าติ๊กที่อุบลนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่านะครับนั่นก็คือสิงห์ก้องธรณีมวยไทยหรือสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับนักชกจากจังหวัดยโสธรแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับอยู่ที่สายไหมสามสิบนะครับอยู่กับพี่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยกนาทีก๊วยบางคอแหลมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับ ส่วนทางด้าน สิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุด เจ็ด นะครับขาดไปจุดสามครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีครับฝีมือครบเครื่องต่อยหมัดศอกแรงครับเคยเจอกันมานะครับเคยแพ้มาครับแต่ถ้าว่าวันนั้นคุมเกมไม่อยู่พลิกแพ้ไปแบบอย่างเสียดายครับ นี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับพลิกแพ้คะแนนยกนาทีก๊วยบางคอแหลมเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านยกนาทีก๊วยบางคอแหลมกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านหยกนาทีนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับเข่าเจอเข่าเปิดเกมขวางหน้าปั้มตี แข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกมีหมัดครับต่างคนต่างลุ้นเข่าด้วยกันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านหยกนาทีก๊วยบางคอแหลมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านหยกนาทีก๊วยบางคอแหลมนะครับก็ไปพลิกชนะคะแนนสิงห์ก้องธรณีมวยไทยเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านหยกนาทีก๊วยบางคอแหลมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน สิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับวันนี้พี่ก้องธรณีพี่สามารถพยัคฆ์อรุณคฤหาสน์สสุภาวันและก็สมรักคำสิงห์นะครับติวเข้มมาอย่างดีหวังมาชำระแค้นโดยเฉพาะคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ขับหรือปอมวลชัยนะครับเป็นมวยมาแทนปลายฟ้าก๊วยบางคอแหลมนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดยะโสธรซ้อมในค่ายมวยทรายมูลสนุกเกอร์ขับอยู่ที่จังหวัดยะโสธรนะครับอยู่กับเสียก๊อฟทรายมูลสนุกเกอร์ขับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านก้องธรณีบอรุ่งโรจน์หรือสันติอุบลหรือแสงพนาเล็กสอแสงพนานะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมในค่ายมวยสันติอุบลนะครับอยู่กับสันติโพงามที่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่กับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับต่อให้สองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้า ลดไปจุดเก้านะครับส่วนทางด้าน ก้องธรณีบอรุ่งโรจน์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านก้องธรณีบอรุ่งโรจน์นะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงสับศอกแรงเป็นมวยที่เดินขยันเดินขยันทำครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านก้องธรณีบอรุ่งโรจน์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านก้องธรณีบอรุ่งโรจน์นะครับไปชนะคะแนนสิงห์สุราชออูดอุดรเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านก้องธรณีบอรุ่งโรจน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ขับกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านมังกรเพชรนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงมีเข่ายัดไส้แรงศอกคมครับรวดเร็วกล้าแลกกล้าสวนการผ่านมวยดีกว่ากระดูกมวยแข็งโป๊กครับนี่คือสไตล์การชกของด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ขับนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านมังกรเพชรนะครับก็ไปแพ้คะแนนสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ วันนั้นสั่งฟ้าได้นับแปดก่อนในยกที่สามนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ขับนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ขับนะครับต่อสองปอนด์ไม่ได้ต่อความแข็งแกร่งไม่ได้ต่อความเป็นมวยไม่ได้ต่อเข่ายัดไส้ วันนี้ผมมองว่ามังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับน่าจะเก็บชัยชนะกลับบ้านได้นะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งหรือสิทธิ์จ่าอุ้มหรือสอสุจิมาวิทย์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมในค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่กับทางด้านมาลัยทองศักดิ์เทวันนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้าน มณีแดงไฟเตอร์มวยไทยหรือจิตอาสาบางแก้วหรือเกียรติสานิตนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมในค่ายมวยจิตอาสาบางแก้วที่จังหวัดพัทลุงน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน เพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า ขาดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับส่วนทางด้าน มณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะต่อยขวางหน้าดันแทงล็อกตีเหนียวแน่นและก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของด้านมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางทางด้านมณีแดงนะครับก็ไปแพ้คะแนนเพชรอลังการ สิทธิ์จ่าอุ้มนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับวันนี้จะแก้มือได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรอลังการนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันเคยชนะมาวันนี้จะย้ำแค้นหรือจะให้สางแค้นก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรอลังการคุ้งโลงน้ำแข็งนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งวันนี้จะย้ำแค้นอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ